กาแฟเพื่อสุขภาพนะฮะ
พูดกันอย่างนี้นะพระจะเอาจริง
ตอนนี้หลายคนซื้อไปปรากฏว่านอนหลับสบาย
ให้คนมาแอบยิง
ป้าเงียบก่อนได้ไหมจะขาย
ไอ้ ไง
ป้าผมจะขายของผมไม่มีตังค์ขายแล้ว
เออเป็นอย่างนี้เนี่ยพระก็จะจัดก่อน
ป้าผมจะขายของก่อนเงียบปากก่อน
มึงไม่ใช่บ้านกูเลยนะ
เงียบก่อนได้ไหม
เดี๋ยวพี่โนดมา
นะฮะ เอฟ ซี ครับหลายคนซื้อกาแฟ
เพื่อนตำรวจเยอะ
ดรพีมันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเนี่ยกล่องละแค่สองร้อยห้าสิบบาทปรากฏว่ากินแล้วครับตกใจน้ำหนักลดน้ำหนักลดจริงๆครับ เมาะมันมีพวกถั่งเช่ามันมีหลายๆอย่างมีสมุนไพรถึงยี่สิบเจ็ดชนิดและที่สำคัญเนี่ยราคาถูกมากๆราคาถูกมากครับสนใจคอมเมนต์นะครับสนใจคอมเมนต์ฮะ แล้วก็ตัวนี้ฮะ น้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งป่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะหายากแล้วเนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝนฮะแต่เราก็ยังมีสำรองอยู่ ขวดหนึ่งเนี่ยไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยเก้าสิบแปดบาทเองครับไม่มีที่ไหนถูกเท่าตรงนี้แล้วสนใจคอมเมนต์เลยคอมเมนต์ F เลยนะคอมเมนต์ตามรหัสสินค้าเลยนะ คือบอกแล้วว่าหายากมากๆน้ำผึ้งป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาด็อกเตอร์พีครับ แล้วก็ยาสีฟันฮะยาสีฟันด็อกเตอร์พีรุ่นปากดีครับรุ่นนี้ฮะหลายคนเอาไปใช้แล้วปรากฏว่า ไปต่างจังหวัดบอกว่าเฮ้ยพอไม่ใช้ด็อกเตอร์พีนี่กลิ่นปากมันแปลกๆฟันมันไม่ราบรื่นใช่ถ้าใครได้ใช้หนึ่งครั้งเนี่ยรับการประกันว่าจะติดใจที่สำคัญใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นหนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้ถึง สามถึงสี่ เดือน สามถึงสี่ เดือนป้าใช้อยู่หรือเปล่า หรือทุกวันนี้ป้าใช้อะไรอ่ะ
ไม่ได้ใช้หรอก
ได้ใช้ตัวไหน
บ้านกูมีของที่ที่
ป้าอย่าโกหกป้าใช้อยู่นะ
มึงก็อย่าโกหกเลยนะมาอยู่บ้านกูนี่ไม่ใช่มึงเลยนะ
นะ ยาสีฟันด็อกเตอร์พีรุ่นปากดีฮะ
พระสงฆ์พูดเลยนะคนบ้านใต้จะแอบยิง
ใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะครับ <coughs> ส่วนปลากระป๋องครับปลากระป๋องด็อกเตอร์พีครับปลากระป๋องด็อกเตอร์พีฮะราคาถูกมากๆรับประกันเรายังไม่ได้ขึ้นราคาตามสินค้าตัวอื่นเพราะตอนนี้ค่าขนส่งค่าน้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะสูงแต่ปลากระป๋องด็อกเตอร์พีก็ยังยืนยันราคาเดิมยังไม่มีการขึ้นราคาครับปลาตัวใหญ่ปลาเกรดเอน้ำซอสเกรดเอใครสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ inbox หรือโทรศัพท์สอบถามไปในเพจหมอปลาปลากระป๋องได้เลยนะ ส่วนน้ำปลาร้าด็อกเตอร์พีครับน้ำปลาร้าด็อกเตอร์พีตัวนี้ที่ผมบอกครับจะวางขายคือต้นเดือนครับคือน้ำปลาร้าปรุงสุกรสกัญชาให้สังเกตครับสีเขียว ขวดสีเขียวนะครับฝาขีสีเขียวครับตัวเนี้ยนัวมากตัวเนี้ยนัวมากแต่ไอ้น้ำปลาร้าสูตรดั้งเดิมคือ กลิ่นปูม้าก็ยังอยู่ครับยังอยู่นะแต่ที่พิเศษที่ผมบอกว่าตอนนี้สินค้าของเราเนี่ยตัวอย่างออกมาแล้วต้นเดือนนี้มีวางจำหน่ายทั่วประเทศใครสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำปลาร้า กัญชาด็อกเตอร์พีเนี่ย inbox หรือโทรศัพท์สอบถามตามเบอร์โทรหน้าเพจหมอปลาปลากระป๋องได้เลยนะฮะตัวนี้รับประกันว่านัวกินแล้วอร่อยฮะผมผม ผมเอาไปหมัก กับหมูกับเนื้อแล้วก็กับปลาเนี่ยเอามาย่างเนี่ยรสชาติคือไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยฮะนัวมากๆครับน้ำปลาร้า รสปรุงสุกรสกัญชาตาด็อกเตอร์พีครับต้นเดือนนี้มีวางจำหน่ายแน่นอนแต่ตัวนี้ใครที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็โทรศัพท์สอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าเพจเลยนะครับน้ำปลาร้ากัญชากัญชาย้ำน้ำปลาร้ากัญชาเราใส่ในสูตรที่พอเหมาะเจาะพอดีกินนัวมากจะยำจะต้ม จะหมักนู่นนี่นั่นปรากฏว่าผมแนะนำครับน้ำปลาร้ากัญชาครับอ่ะคุยกับป้ารัตนาต่อ ป้า ป้าครับ ที่หายไปหลายวันป้าไปอยู่ไหนมาครับ
ไม่ต้องถามกูนะบ้านกูกูไปอยู่ไหนก็เรื่องของกู
คือ เอฟ ซี เขาอยากรู้ว่าที่ป้าหายไปเนี่ยป้าไปมีผัวใช่ไหมครับ
มึงไม่ต้องมาพูดนะบ้านกูพี่โนดเนี่ยเป็นตำรวจมีเพื่อนตำรวจเยอะเลยรวมมือกันจะฆ่าคน
ไม่ผมก็อยากให้ป้ายืนยันว่าที่ป้าหายไปเนี่ย
ไม่ต้องมาถามเลย
ป้าไม่ได้มีผัวใช่ไหมฮะ
เออกูไม่มีแล้วหน้ามึงมาอยู่บ้านกูทำไมแล้วพระสงฆ์ก็ถาม
แล้วป้าหายไปไหนมา
พระสงฆ์ก็พูดที่วัดกันเลยนะ
เขา
คุยกับตำรวจเยอะเลย
เขาพูดว่าไงมั่งป้า
ว่าไอ้นี่มันมาอยู่บ้านคุณยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกับมโนดนะ
ป้า
เออจะเอามือจะเอาเอามีดสับกันเนี่ย
ป้า ป้า ป้า
เฮีย
ป้า
มึงไงมันต้องมาดันนะคนแถวนี้ก็เถงปืนกันหมดเลย
ป้า
เขาแอบยิงมึงอ่ะ
ป้า ป้า
ไอ้สัตว์
ป้าอย่าด่าได้ไหม
มึงไม่ใช่อยู่บ้านกูนะ
ป้าอย่าด่าได้ไหม
เอาคนแถวนี้ก็เนี่ยมาถือปืนกันหมดแล้ว
ป้าอย่าด่าได้ไหม
มึงไม่ใช่อยู่บ้านกูได้ไหม
แล้วถ้าผมไม่อยู่บ้านป้าแล้วผมไปอยู่ไหน
เออมึงก็ไปอยู่บ้านขี้สิ
ไอโยมมาคุยกับป้ากันแป๊บ แป๊บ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 กูกินน้ำแป๊บฮะ
เดี๋ยวกูจะบอกพี่โนดเลย
ไอ้ละ มามาอีกนั่งตรงนู้นนั่งนู้นเอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้มา
ทำอย่างนี้นะพระก็จะจัดการให้คนมาแอบยิงพี่โนดเป็นตำรวจมีเพื่อนตำรวจเยอะ
แอบ แอบยิงใครป้า
ยิงมึงอ่ะยิงคนที่ไม่ใช่บ้านกูเนี่ย
ยิงข้อหาอะไรป้า
ปากมาก
ป้าผมมาพูดน้อยสุดเลยนะป้า แต่ผมจะปากมากได้ยังไง
มึงพูดไปเถอะเดี๋ยวก็ตายเร็วนะพระจัดการ
อาป้านี่ผัวใหม่ป้ามาแล้ว
สวัสดีครับ
สดตีนเนี่ย
สวัสดีครับ เอาขี้ไฮไหมขี้ไฮ
ก็ทาหน้ามึงสิ
เอาขี้ไฮไปกิน
ไม่ได้ใส่ไม้ก่อนใส่ไม้ก่อน
ควาย
อ้าว
เดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นแล้ว
อ้าว อ้าว
เอาขี้ขาขี้ไฮกิน ไหน
ก็ใส่หน้ามึงจะดูดไปสิ
เนี่ย
ไอ้สัตว์
โอ้ยมีพลัง
ป้าอย่าทำร้ายเขา
มึงอะอย่ามางอกคอตัวกูนะเดี๋ยวพี่โนดมา
ป้าอย่าทำร้ายร่างกายไม่ดี
ไม่รู้จักพระบิดาเหรอ
โอ้มึงไม่ต้องพูดกันละ
นี่ทำงี้ดิ
อ่าทำตามเขา
เดี๋ยวเฮ้ย
อย่างนี้
เดี๋ยวชีวิตเดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิด
ทำแป๊บหนึ่ง
ครับ
ในบ้านนี้แหละ
ป้า
พระสงฆ์จัดการ
ป้าทำตามพระบิดาก่อน
ครับ
ไอ้สัตว์
เอาไปพูดอย่างนั้นเหรอ
คนนู้น
มึงมาตบ
โอ้ยยังไม่ได้ตบเลยครับครับ ฮอมฮอก
ควายทำ
ครับ
ป้าทำก่อน
กูไม่ทำแล้วบ้านกูเฉยเมยนะ
นี่ดูสิดูสิดูสิป้าดูสิ
ป้าดู
ดูสิดูสิ
ป้าอย่าทำร้ายร่างกาย
ตายเลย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 
อุ้ยทำไมป้าโหดร้ายแบบนี้ป้า
โหดร้ายจัด
เดี๋ยวพี่โนดมาใส่ลุงจิตเอาแฟนตำรวจมาด้วย
เออ
เอามาทำอะไร
มาฆ่าพวกมึง
ฆ่าทำไม
ให้ตายเลย
มันจะตายได้ไง อ่ะพระบิดาคุยก่อน เฮ้ยโยโยเอ็งทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวแกเล่นตาม
เดี๋ยวเหอะนะคนแถวนี้ก็จะมาช่วยเราแล้วเขาได้ยินเสียงเขาพูดให้เราฟัง
มีหัวกะโหลกดองกันเอาไหม
ไอ้นาหี
รักษาโรคหัว
ไอ้นาควาย
ป้าป้าป้าอย่าหยาบ
กูจะหยาบกับมึงด้วย
ป้าอย่าหยาบสิครับผม
มึงก็ไม่ต้องมาพูดนะบ้านกูชีวิตจริงนะ
ป้าผมคุยกับป้าดีๆนะ
เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจหลายคนเลยพระสงฆ์จัดการ
อ่ะพระบิดาคุยกับป้าครับนี่พระมารดาเนี่ยมึงกับพระบิดานี่สองคนเนี่ยผัวเมียกัน
มึง มึงกับควายควาย ทดตีนตรงนี้
อ่ะเขาทำอะไรป้าเขาทำอะไรนะ
เดี๋ยวสิ
เขาทำอะไรนะ อย่าป้า
อย่านะฉันกินนะอย่าถุยนะ
มึงทำกันอย่างนี้นะพระเอาเรื่องเลยในคนบ้านใต้จะแอบมายิงเนี่ยก็พูดกัน
ใครก็จะมายิงป้า
ยิงมึงกันเนี่ย
ยิงทำไม
ตายเลย
ป้าอย่าทำปากคอล้อร้ายแบบนั้นสิ
เฮ้ยมึงไม่ต้องมาบัญชาการนะ
ขายของกัน
ป้า
เนี่ยจะทำร้ายผมทำไมอ่ะ
อย่าทำร้ายร่างกายก่อนสิ
ควาย
ป้าไปอะไรมากมายนี่คือ
เดี๋ยวพี่โนดมา
นี่คือพระบิดา
นี่บ้านของกูนะไม่ใช่ชีวิตจริงนะ
มาชีวิต
ป้ารู้จักพระบิดาไหม
มันมาชีวิตจุ่มชีวิตจริงอะไรล่ะ
มึงชีวิตหมา
บอกให้ใช้ด็อกเตอร์พีทำไมไม่ใช้ อืม
มึงนะคนแถวนี้จะแอบยิงมึงน่ะ
ป้า รัตนา
ควาย
ป้าอย่าหยาบคายเมื่อกี้ก่อนที่เราบอกว่าจะไลฟ์กันเนี่ยป้าก็คุยกับผมดีๆว่าจะไม่หยาบคาย
อย่าอย่า
เออเฮ้อกูไม่ได้ไม่ได้พูดกับมึงเลยเดี๋ยวพี่โนดมาใส่ลุงจิ๊กเอาแฟนมาด้วย
ป้าจำ เขาจะเอามาทำไมอ่ะ
ยิงมึง
เขาก็นอนกอดกันไม่ดีฝ่าหรือป้า
เฮ้ยมึงไม่ต้องบัญชาการปากอย่างนี้นี่นะหีนะควายนะควายนะควาย
ปวดมาแล้วสมองมาแล้วสมองแกแล่นแล้ว ไม่รู้จะหยาบคายไปทำอะไรนักนะ
อย่าอย่าทำร้ายผมนะ
มึงมานั่งใกล้กูทำไมล่ะ
ไม่ใกล้เลยเนี่ยห่าง
เดี๋ยวชีวิตจริงอะพระสงฆ์ที่วัดก็พูดกันแล้วกับคนบ้านใต้
เขาพูดว่าไง
เพื่อนเพื่อนพี่โน่นจะมาแอบยิงพวกมึง
ยิงยิงทำไม
ให้ตายเลย
อ่ะถ้าตายแล้วป้าอยู่ใคร
เฮ้อ มีสิอันนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงเลย
ฝากกดแชร์ฮะฝากกดแชร์นะฝากกดแชร์ด้วยนะฝากกดแชร์นะฮะ
เดี๋ยวนะ
กาแฟมีกี่ซอง
เรื่องจริงๆเลย
มีสิบห้าซองครับมีสิบห้าซอง
พระสงฆ์พูดแล้วจะให้คนบ้านใต้มาแอบยิง
เรียบร้อยแล้ว
ป้า ป้ารัตนา
ตอบ
วาย
เอาพูดดีๆสิ
ป้านี่พระบิดาเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ย
โอ้ไม่ใช่พระบิดาแล้วคนสิ
ผมจะกินขี้ใครโชว์ใช่ไหม
คนควายสิ
อ่าดูดิเขากินขี้ใครเนี่ย
มีพลัง
มึงก็กินไปสิ
ก็กินอยู่เนี่ยเอามาแล้ว
ไอ้สัส
มีพลัง
เดี๋ยวชีวิตจริงนะกูจะคนนี้คุยให้บนเหนือบ้านใต้